สำหรับโผครม.ล่าสุดนะคะพรรคภูมิใจไทยจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีส่วนใหญ่ประมาณ 12 ที่นั่งค่ะหลักๆแล้วก็คือกระทรวงมหาดไทยนะคะที่จะมีนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนรัฐมนตรีช่วยจะมีชื่อของคุณทรงศักดิ์ทองศรีและนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนอกจากนี้มีชื่อของคุณชัยชนกชิดชอบค่ะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมค่ะ
คุณสุภมาศอิสระภักดีนะครับจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยตามโผบอกว่าน่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับและนายภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยคาดว่าน่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ
ส่วนโควต้าคนนอกที่ชัดเจนแล้วก็เปิดตัวกันไปแล้วนะคะก็ประกอบไปด้วยนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายเอกนิตินิติพันธ์ประภาสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะส่วนตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีกระแสข่าวนะคะว่าเป็นโควต้าคนนอกเช่นเดียวกันแล้วก็มีข่าวแว่วมาว่าจะเป็นตำรวจด้วยนะคะ
ส่วนโควต้าของพรรคกล้าธรรมเนี่ยจะได้รับการจัดสรร7เก้าอี้ด้วยกันนะครับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า น่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ต้องบอกว่าตำแหน่งนี้เราเล่าไปแล้วนะครับยังต้องขับเคี่ยวกับทางพรรคพลังประชารัฐที่อาจจะส่งบิ๊กป้อมนะครับหรือว่าตัวแทนเนี่ยมานั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณอรรถกรสิริรัตยากรนะครับน่าจะอยู่ที่เดิมก็คือเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับตัวของนายไผ่ลิกครับเลขาธิการพรรคเนี่ยก็มีชื่อไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนางนฤมลพินโยสินวัฒน์นะครับก็มีชื่ออาจจะนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายอัคราพรหมเผ่านะครับมีรายงานว่าจะได้รับการจัดสรรให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับส่วนนายองค์อาจวงประยูรน่าจะได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการระบุกระทรวงเช่นเดียวกับนายสัมพันธ์มะยุโซะที่น่าจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะครับ
ค่ะไปดูสัดส่วนของพรรคพลังประชารัฐกันบ้างค่ะอย่างที่คุณสันติพร้อมพัฒน์บอกไปนะคะว่าได้4เก้าอี้2รัฐมนตรีว่าการ2รัฐมนตรีช่วยเบื้องต้นค่ะคุณสันติพร้อมพัฒน์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะส่วนอีกตำแหน่งที่คุณอนุชาบอกไปอาจจะต้องขับเคี่ยวกับร้อยเอกธรรมนัสก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีรายงานชื่อของพลเอกณัฐอินทรเจริญค่ะที่จะมาดำรงตำแหน่งนี้นะคะซึ่งก็จะมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้ให้การสนับสนุนนอกจากนี้2รัฐมนตรีช่วยค่ะก็ประกอบไปด้วยคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์และนางตรีนุชเทียนทองนะคะแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะว่าจะมานั่งในตำแหน่งในกระทรวงใดซึ่งก็อาจจะเป็นกระทรวงแรงงานก็เป็นได้ค่ะ
กลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับจะได้รับ3เก้าอี้ด้วยกันเจ้าตัวคุณสุชาติเนี่ยน่าจะนั่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศน่าจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับคาดการว่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ขณะที่กลุ่มของนายศักดาวิเชียรศิลป์ได้โควต้านะคะรัฐมนตรีว่าการ1กระทรวงและรัฐมนตรีช่วยว่าการ1กระทรวงซึ่งก็มีชื่อของนายนฤทธิ์ ขำนุรักษ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมาเข้าในโควต้านี้นะคะแล้วก็มีกลุ่มของคุณนิพนธ์บุญญามณีที่จะได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอีก1ตำแหน่งแล้วก็ยังมีรายงานนะคะว่าขณะนี้รัฐมนตรีก็ได้ทยอยกรอกประวัติเพื่อตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติแล้วค่ะ